ครับพี่พูดถึงความพร้อมของเกมวันพรุ่งนี้หน่อย
ความพร้อมเอ่อก็ โดยรวมแล้วก็ถือว่าพร้อม พร้อมค่อนข้างมากครับผม อาจจะมีบางตำแหน่งที่ขาดหายไปในนัดที่แล้วนะฮะแต่ว่าในนัดนี้ก็ กลับมาพร้อมสมบูรณ์แล้วครับผมก็หวังว่าพรุ่งนี้คงจะเป็นวันของเราครับผม
บรรยากาศของทีมตัวเองแล้วก็ทีมคู่แข่งครับมาถึงจุดนี้แล้ว
ก็แน่นอนว่าทั้งสองทีม ต่างก็ แย่งชิงพื้นที่หรือว่าแย่งชิงตั๋วไปสุดท้าย แน่นอนว่าทั้งนครศรีเจ้าบ้านแล้วก็ทั้งพิษณุโลกของเราที่เป็นฝ่ายมาเยือนก็ ต้องมีความพร้อมอย่างมาก แล้วก็ ต่างฝ่ายต่างก็ต้องการตั๋วไปสุดท้ายไปก็ก็พรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นเกมที่สนุกครับผม
พี่ลองพูดดังดังกว่านี้หน่อยได้ไหม
ได้ได้ครับผม
เออแล้วตอนแรกที่มีข่าวว่าเจ็บ ตอนแรกครับแต่กลับมาไวเกินคาดอันนี้พูดถึงอาการบาดเจ็บหน่อย
ครับ ก็ อาการบาดเจ็บก็ก็ จากวัน นัดสุดท้ายในรอบแชมเปี้ยนลีกที่ที่เจอกับฉะเชิงเทราที่ผมได้รับอาการบาดเจ็บก็ ไปไป หาหมอไปเช็คอาการดูหมอก็วินิจฉัยออกมาว่าก็ค่อนข้างหนักพอสมควรครับ แต่ว่า เป็นการวินิจฉัยของสำหรับ บุคคลทั่วไปที่ที่อาจจะไม่ใช่นักกีฬาหรือว่าไม่ใช่เฉพาะทางก็ ก็ก็ได้ยินข่าวมาตอนแรกก็ค่อนข้างวิตกกังวลครับผม แต่ก็ได้ปรึกษา ทาง รุ่นพี่ที่รู้จักแล้วเขาก็ให้ให้ให้คำแนะนำว่าต้องต้องทำอย่างไรบ้าง หรือว่าต้องดูแลรักษายังไงก็ ก็ต้อง ก็อาการดีขึ้นมากเกินคาดจริงๆครับผม แล้วก็ต้องต้องเช็คเช็ค นาทีต่อนาทีเลยครับว่า มันจะออกมาในรูปแบบไหนครับผม
มีโอกาสไหมที่จะลงได้เป็นสิบเอ็ดตัวจริงเลยพรุ่งนี้
ก็ น่าจะ ไม่ได้ลง สิบเอ็ด ตัวจริงครับผม แต่ว่าก็ยังไงก็ต้อง เตรียมความพร้อมไว้เสมอครับผม เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าสถานการณ์ สำหรับผู้เล่นคนอื่นๆที่อาจจะ มีอาการป่วยอาการล้าหรือว่าการบาดเจ็บหรือแม้กระทั่งสภาพสนามสภาพอากาศที่อาจจะทำให้ส่งผลอะไรหลายๆอย่างต่อทีมก็ก็ต้องก็ต้องเตรียมพร้อมไว้ตลอดเวลาครับผม
โอเคครับพูดถึงผลงานของตัวเองนะครับในฤดูกาล
ในฤดูกาลนี้ผลงานก็ถือว่า ในในใน ผมขอเรียกว่าในในช่วงท้ายๆของการเล่น Football อาชีพของผมแล้วก็ถือว่า ผมค่อนข้างพอใจในส่วนตัวครับผมแต่ในสำหรับทีมหรือว่าสำหรับ แฟนคลับหรือว่าสำหรับคนภายนอกที่มองเข้ามาผมผมก็ คาดว่าน่าจะมีดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ก็ผมถือว่าผมปีนี้ผมพอใจในในฟอร์มการเล่นของตัวเองครับผม
พูดถึงนะครับการมาถึงจุดจุดนี้แล้วแบบว่าถึงการชิงที่สามตั๋วใบสุดท้ายเพื่อขึ้นไปใน Thaileague อะคิดว่าตัวพี่แล้วก็ตัวทีมมาไกลมากน้อยแค่ไหน
ถ้าเอากันตรงๆก็มันก็มีทั้งช่วงที่ เราบางทีบางทีที่แบบว่าทั้งในทางทฤษฎีในทางปฏิบัติเราแทบจะหมดลุ้นหมดโอกาสในการที่จะมาแชมเปี้ยนลีกหรือว่าในการที่จะเข้ามาถึง ในนัดชิงตั๋วใบสุดท้ายนี่ มันก็มีบางครั้งบางทีที่ เราอาจจะถอดใจไปบ้างแต่แต่นั่นแหละครับมัน Football อะไรมันก็เกิดขึ้นได้แล้วก็ ต้องชื่นชมทั้ง ทั้ง นักฟุตบอลทุกคนในทีมของเราแล้วก็ทั้งผู้บริหารทั้งทีมงานสตาฟโค้ชที่ โอกาสแทบจะไม่มีแต่ว่าเราเราสามารถพลิกโอกาสนั้นกลับมาได้จนถึงวันนี้ผมคิดว่า มันมันเป็นแบบที่เราคาดหวังมันเป็นตามเป้าที่เราตั้งไว้ ผมว่ามันมันมันไปได้อีกครับผมแล้วก็ผมยังค่อนข้างมั่นใจกับในทีมว่า วันพรุ่งนี้เราเรา เราได้ขึ้นที่สองครับผม
สุดท้ายแล้วพี่ ฝากถึงแฟนบอลหน่อยนะที่อยู่นะที่มาเชียร์ด้วยที่ตามมาเชียร์ด้วยกับที่ติดตามชมอยู่ทางบ้าน
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณตั้งแต่นัดแรกตั้งแต่เปิดฤดูกาลหรือว่าตั้งแต่ pre-season เลยครับที่ ที่ติดตามพวกเรามาแล้วก็คอยให้กำลังใจคอยเชียร์พวกเรามาโดยตลอด ขอบคุณ ทุกๆคนที่ มาเชียร์เราในสนามทั้งที่พิษณุโลกหรือว่าในนัดต่างๆที่เราออกไปเยือนแม้กระทั่งในวันพรุ่งนี้ที่เราต้องเดินทางไกล ก็ ผมก็เห็นในข่าวว่ามีรถบัสมาตั้งสี่คันก็รวมๆก็น่าจะเป็น สองถึงสามร้อย ชีวิต รวมถึงแม้ที่บางคนที่ ใช้ทุนส่วนตัวตัวเองนั่งเครื่องบินมาเชียร์ก็ต้องขอบคุณแล้วก็ สัญญาว่าพวกเรา ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงสัญญาว่าพวกเราจะทำให้เต็มที่แล้วก็พวกเราจะทำให้ทุกคนมีความสุขครับผม